I am alive แหม เกมเก่าแล้วกันแหม แกกลับมาแล้วตั้งค่าเสร็จเรียบร้อย เอาล่ะเกมอย่าง I am alive น่าสนใจขนาดไหนก็ต้องมาลองกันหน่อยละ เกมสมัยนี้เขามีแต่กดชิปแล้ววิ่งนี่ต้องกดคลิกซ้ายค้างแล้ววิ่ง โอ้โห มา Ubisoft ภูมิใจเสนอ Ubisoft ชิงไฮ้โอเค ได้เลย
Test, test.
Test test
I'm not sure the sound is working.
ไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงหรือเปล่านะอันนี้
Wow,
ว้าว
it works.
มันได้ผลแฮะ
This is a little awkward for me, but
นี่ ค่อนข้างจะอาจสำหรับตัวเอง หน่อยนะแต่
found this, and that means...
ถ้าเกิดนายเจอนี่แล้วก็นั่นก็ หมายความว่า
Anyway, if you could try to deliver this video recorder to my home.
ไหนๆแล้ว ก็
It's in Haventon,
นี่
27 Arbor Street.
ฮาเวตันถนน 27 อาบอน
It's right in front of the park, and, well, maybe,
มัน อยู่
just maybe, someone will be there.
ด้านขวาของสวนสาธารณะแล้วก็แค่อาจ จะนะ
Okay, this is basically my life.
โอเค นี่ก็การใช้ชีวิตทั่วไปแหละตอนนี้กระเป๋าของฉันอุปกรณ์ปีนผา
My backpack, climbing harness, flashlight,
flashlight ไฟฉาย
a couple batteries,
แล้วก็
a pistol.
แบตเตอรี่ไม่กี่ก้อน แล้วก็ปืนพก
I've never even fired a gun before.
โอ้ยไม่เจอปืนมาก่อนเลยแฮะ
Anyway,
ไม่เคยใช้ปืนมา
there aren't any bullets in it, so
ก่อนเลย แล้วไม่มีกระสุนเลยสักนัดหนึ่ง
I can't believe I'm about to arrive.
ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าฉัน จะมาอยู่ตรงเนี้ย
It's been almost a year now since the event.
ก็เกิดจะปีนึงแล้วมันตั้งแต่เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นอ่ะ
Only took me 4 hours to fly out east.
มันใช้เวลาตั้ง4 ปีกว่าจะมา
Better part of a year to walk home.
ถึงตรงนี้ เดินออกมาจากบ้านเป็นไมล์
With any luck,
ด้วยความโชค ดี
I'll be back at our apartment in another couple of hours.
ฉันจะกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของพวกเรา แล้วก็อยู่ที่นั่นสัก 2-3 ชั่วโมง
I saw a lot of damage on the way here.
ถ้าเจอ
This looks different.
ประสบการณ์ไม่ใช่ดิ
There's more dust than anywhere I've seen.
ภัยพิบัติต่างๆ แล้วก็อะไรต่างๆ นานาฝุ่น
I wonder what it looks like inside the city.
ตลบไปทั่ว ข้างในเมืองนั้น เต็มไปหมดเลยอ่ะ
I know it's crazy, but I just have this feeling that I'll find you.
ฉันรู้ มันบ้าแต่ ฉันแค่อยากให้รู้ว่า ฉันจะ
Julie, without you and Mary,
หาเธอนะจูเลีย
none of this makes any sense.
ไม่มีเธอแล้วไม่มีเธอกับแมรี่ฉันรู้สึกแย่มากเลย
Almost home. See you soon.
ฉันจะกลับถึงบ้านแล้วนะ โอเค ขออภัยนะครับถ้าเกิดผมพากยังแปลไม่ค่อยทันเท่าไหร่ ฝึกกันไป นี่ตรงไหนผิดพลาดก็ผม ขออภัยด้วย
I wonder if our apartment is still there.
นะ ยังแปลไม่ค่อยทัน แต่คำบางคำผมยังรู้นะ เอาความเล่นอยู่ตรงนั้น โอเค ลงโลสุลาแหละง่ายๆ นี่เกมปี 2012 นะครับแหมเกมเก่า
Haventon traffic. Oh, how I missed it.
การจราจรของฮาเวตันก็เป็นอย่างนี้แหละ เฮ้ย กดผิด โอเค โดดข้าม ขึ้น มันมี stamina อยู่ข้างบนด้วยนั่นแหละต้องรีบซะหน่อย ไอ ไอที่เป็นสีขาวคือ stamina ส่วนสีแดงก็คือเลือดเราแหละมันจะหมดลงไปเรื่อยๆเพราะงั้นต้องรีบรีบรีบ รีบไวที่สุดก็ยิ่งดี ไปไปไป ผ่านไปเนี่ยครับขอบคุณ เร็ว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  โอ้ยเกือบ เร็วเร็วหน่อยดีกว่าเว้ย ดรอปต่ออีก ไปปีนต่อ เป็นตัวที่ตัวไม่ไหววะปีนขนาดนี้ หอบหืดว่ะ ประชดได้ <laughs> เอ้ยอย่างที่เขาบอกไปเราไม่มีกระสุนสักกระนัด <laughs> อ่ะข้าม ขึ้นสิครับขึ้นดิ ด้านซ้ายไปไม่ได้แล้วไปด้าน ปิด เอาเลย ทางนี้ไง
Looks like I'll have to climb over those arch supports.
เหมือนว่าต้องปีนขึ้นไปอีกแล้วเนี่ยนะ ยิ่งกระโดดก็ยิ่งเสียแรง เพราะฉะนั้นตัวอยากกระโดดดีกว่า แล้วมันก็มีเพลงมังวิวอารมณ์ด้วยอีก จะสูงไปไหนวะเนี่ยเฮ้ย อ่ะถามจริงจะสูงไปไหนเนี่ย เมื่อ stamina ตัวจะหมดแล้ว โอ้ยเฮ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 ้ย stamina จะหมดเฮ้ย เฮ้ยเร็ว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 ไม่ไหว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  ไม่ไหวไม่ไหวจะไหวเหรอไหวจริงดิ โอ้ย แปลว่าอย่าฝืนบ่อยจะดีกว่า กด C เอาละอันไหนดูดิ อันนี้ อ่ะ เอาแรงกันไปเหมือนเดิม แหมมันช่างสวยงามเหลือ เกิน
Well, it's still standing.
แม้ตอนนี้ฉันอยู่ตรงนี้ แล้ว
Has seen better days.
บนฮาเวนตันเห็นความชิบเป่งอยู่ข้างล่าง สวยงามจริง สวยงามบนความ บัดซบของข้างล่าง ลง โอเคแล้วไปทางไหนต่อ ทางนี้มั้ง น่าจะโดดถึงแหละโดดถึง โอเคไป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  ไม่ไปดีกว่าสภาพมันจะคลองเพลง ข้างล่าง อ๋อนั่นไง อ่ะเอา ปล่อยตัวเลยปล่อยดิ โอเค ถึงจะเป็นเกมเก่าแต่ก็บรรยากาศก็ดีนะนี่ โอ้เกือบไม่ถึง โอเคเอาเฮ้ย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 อะไรวะ เดี๋ยว เมื่อกี้ลอยเฉยเลยอยู่บนรถตำรวจ เกือบ ไป โดดถึงได้ไง เอาเฮ้ย ไปต้องถึงอ่ะ
I can probably get back up to the streets if I go through the sewer.
โอ้ ยฉันกลับไปที่ถนนได้นะผ่านทางท่อระบายน้ำ โอเคเข้ามาในท่อระบายน้ำแล้ว ไหนดูซิ
I don't want any trouble.
เฮ้ยไม่อยากมีปัญหาเฮ้ย
I'm already gone.
โอ้มีปืนด้วยโอเค ผมไปก็ได้ครับพี่ผมไปก็ได้ครับผมไปก็ได้ ขอโทษครับเอาทางตันเอาทางตันอีก <laughs> ทางตัน
That's it. Just keep right on walking.
เขามีกระสุนแต่เราไม่มีกระสุนสักนัด
Don't even think about coming back.
เมื่อกี้รถวิ่งชนกำแพงอยู่เลยไหนดูแผนที่หน่อยดิ เราอยู่ตรงนี้ สะพาน เราต้องกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ตรงนี้ถนนอาร์เบอร์ เอาละ ไปดีกว่า เอา ห้าม วิ่งสู่
There's a lot of dust down there.
โอ้ยมีแต่ฝุ่นเต็มไปหมดเลยเฮ้ย
Pretty thick.
หนาด้วยฮะ แล้วตูจะไปยังไงวะเนี่ยฮะจะไปยังไง อ่ะต้องขึ้นทางนี้ มีทางอื่นแล้วเนี่ยถ้าลงไปมีหวังได้ตายแน่ๆ โอ้โห เราคงไม่อยากมีปัญหากับเขาเท่าไหร่นะ เอ้ยไอ้เฮ้ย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 ทำอะไรวะเฮ้ย ไหนดูดิโอเคต้องกลับไปอพาร์ตเมนต์นั่นแหละ มีของอะไรแถวนี้บ้างไหมอ่ะ อ้าวถนนโดนบล็อกอีกเออ อ่ะผมนี่ผมพูดเลยว่าผมเคยเห็นพี่เอกเขาเล่นนะแต่ว่า ฮาร์ดร็อกเกอร์นั่นแหละนะฮาร์ดร็อกเกอร์ แต่ผมก็อยากจะเล่นเองบ้างแหละแล้วก็อยากรู้ว่าเกมนี้มันสนุกยังไงก็ผมเคยเห็นแล้วเกมเก่า ผมเคยเห็นตัวอย่างมั้งนานมาแล้ว เดี๋ยวไปทางนู้น
I could force open this gate with something.
เออฉันเปิดประตูได้นะแต่ด้วยบางอย่างอ่ะ
What the hell do you think you're doing?
เออเอ้ยคิดว่าเองทำอะไร เดี๋ยว
Well, well, what do we have here?
ว่าไงฮะ
Hey, wait, no. Step back.
ถอยไป
No, no problem.
โอ้ไม่มีปัญหาครับพี่ครับ ถอย
Hey, okay, whatever you want, buddy.
ดูจะไม่ยิง
Please.
This is Sparta เป็นไง
Better keep this with me.
แหมเอาไปด้วยดีกว่า แหมขอบคุณนะว่าไงข้างล่างเป็นไงบ้างอะโอ้โห ศพไม่สวยไปดีกว่า <laughs> ป่าเปิด งัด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  งัด ไม่มีกระสุนสักนัดก็ต้อง
Hey,
เฮ้ย
you! I can see you.
มา
Well, fuck!
เอ้ยเฮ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 ้ยอะไรวะ โอ้ยโอ้โห Surprising enemy.
What the hell do you think you're doing?
You are facing several. Don't equip your gun. อ๋อตัวไม่เห็น
You lost your way?
Hold up.
หลงทางเหรอฮะ มาเลยฆ่าทิ้ง นายกระสุนมาแล้ว
Hey, no more messing around. I'm at your mercy.
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ็งถอย
Take it easy, man.
Step back.
Let's not be so hasty.
เอ้ยลงโอ้ย
Hi, guy.
เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยเอาเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 ไอเวเดอร์ตุน่าจะแบบว่ามันโอ้ย โอ้ยเองก็จะสวนดูได้นะเออ
What do we have here?
ไม่รู้เหมือนกันนะ ครับ
You asked for it.
Oh, crap!
ถอย
Step back.
Point that somewhere else, will you?
ถอย ผมบอกให้ถอย
Let's not be so hasty, okay?
ถอย
Back off.
Take it easy, man.
ถอย
You're the boss. Let's not be so
Step back.
บอกให้ถอยไง
hasty, okay? Take it easy, man. I'm pinned here.
เอามัวเอาไม่ลงไปอ่ะ ไม่ทีมันละโอ้ย ทำไมไม่ทีมันลงไป
Take it easy, man.
ว้า ยิงสักคนหนึ่งแล้วกันไม่อยากจะฆ่าใครแต่ตอนนี้ต้องไปต้องฆ่าแล้ว ยังไม่ตายเหรอโอ เคนะ ไปทางที่มัน ทะลุกำแพงออกมาดีกว่า ต้องมีของหน่อยแล้วนะ อ๋อยาแก้ปวดโอเค <laughs> ไปกลับ ไปเปิด ล็อกทุกที่เลยนะเนี่ยอันนี้โอเค ไปต่อกระสุนเพิ่งมีนัดหนึ่งเมื่อกี้แล้วก็ดันไปใช้สักนัดหนึ่ง ทำไงได้มันบุกเข้ามานี่ โอเคตรงไปเรื่อยๆก็จะเจอแล้วอพาร์ตเมนต์ของเรา ไหนดูดิ อ้าวถนนโดนบล็อกอีกอ้าว
Why us? Why now? Who are you?
อ้าว มีอะไร
He's gonna bleed to death if we can't find something to treat this wound.
ลูกชาย ฉันเขาโดนแทงอ่ะเขากำลังจะตาย อ้าว เดี๋ยวนะ ไม่มีสักอย่างเลยครับขอโทษครับคุณนาย ผม ขอโทษครับ
Are you going for help?
อยากช่วยนะแต่มันต้องไปทางไหนอ่ะ
What are we gonna do?
โอเค ต้องไปอ่ะขอโทษนะครับอันนี้ถ้าเกิดผมเจอผมจะเรียกเอามาให้นะถ้าหาเจอนะอันนี้ บอกเลยถ้าหาเจอ ไหนดูดิ มันจะมีเหรอแถวเนี้ยมันคงโดนขโมยหมดแล้วมั้งโอเค อ๋อฝั่งตรงข้ามเปล่าวะ ไปทางนู้นละถูกละ ไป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 ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไงโรงพยาบาลต้องมีอ่ะ ไม่มีเลยเลยมีแต่ยาแก้ปวด <laughs> เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยอพาร์ตเมนต์ ด้านขวาเอ้ยด้านซ้าย มีอะไรไหมแถวนี้ เอ๊ะไม่น่ามีอะไร
The apartment's still standing.
เอาละอพาร์ตเมนต์ก็ยังอยู่นะ
That's a good sign.
ถือว่าเป็นเรื่องดี
Wasn't sure I'd ever see this place again.
ก็ไม่คิดว่าจะได้กลับมาที่นี่ซะอีก
Home sweet home.
โอ้ยบ้านแสนสุข